ไนท์แมร์ปะทะเด็กกระโปง ไนท์แมร์เฟดดี้ อยู่แล้ว แม่งกินแห่งความชั่วร้ายอยู่ไกลแถวนี้ มีแค่ไฟเปิดแม่งเลยช่างแม่งอ่ะ อืม มันจะมาทางประตูป่ะเนี่ย ฮันเน่ ไหน อยู่ไหนวะเนี่ย หรือว่าอยู่ตรงเตียงกู เออไฟเปียอะไรวะ เออ เอ้าไอ้หมีเด็กกระโปรงอุ้ยเหี้ย ไอสัตว์กูเป็นปากมึงแปรงฟันมั่งนะ ฮะเมื่อกี้มึงว่าไงนะ กูปากไม่ขนาดนั้นเลยเหรอเออมึงแปรงฟันซะเออ นี่กูปากไม่ขนาดนั้นเลยโอ้ยควาย ไนท์แมร์บอนนี่ ช่วยเชี่ยอะไรไม่ได้เลย อืม อืม เสียงเขาตีเลยเนี่ย เฮ้ โหแทนที่เจ้าจะหนีไปกลับมาหาข้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าแกถ้าข้าไม่เดินไปหาแกฉันก็แดกหัวมึงไม่ได้อะสิ โอ้ นี่แกกล้าขนาดนี้เลยเหรอ งั้นก็เข้ามาเลย พวกมึงคิดได้ไงเนี่ยฮะถามจริง โอ้ยตลก อ่ะ อ่า โอ้ดีที่กูอันนี้ งั้นกูไปบ้วนปากแล้วกันกูไปละ ไนท์แมร์ชิกะ เฮ้ยตัดไปเมื่อกี้ แม่ง เพิ่งไปซื้อของมาเนี่ย ล็อกแม่งเลย <laughs> มาแล้ว เออเอามันจะ เออเออเออ เปิดประตูเปิดประตู
Door, man. Can't make it. Can't make it. The shit's stuck.
เฮ้ยเฮ้ยเอากูออกไปเอากูออกไปได้โปรดเอากูออกไปมันมีผู้ขอร้อง โอ้ยกูไม่ไม่ไม่ ในเมฟ็อกซี่ กูว่าไม่ต้องแล้วว่ะ เนี่ย ในเมเฟดแบร์ ฉันหวังว่าวางเบอร์เกอร์ไว้ตรงนี้มันอาจจะไม่มานะวิ่งวิ่งเข้าไปซ่อนก่อน <laughs> กูถ่ายยาเบื่อหนูไว้แล้ว โอ้เนี่ยเบอร์เกอร์ด้วยวะเออ โอ้ยหิว เอาไป เออโอ้โหกูรู้สึกปวดขี้เลย เรียบร้อย พลัดแทร็ป มืดจะเหลือเกิน อืม ว่าแต่บ้านกูมีไฟไม่ใช่เหรอทำไมกูไม่เปิดไฟวะ ไม่โง่ยกงาน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย